จริงๆดนตรีมันอาจจะเป็นชีวิตแบบ it's my life อะครับ ถ้าจะพูดแบบอังกฤษอะครับ it's really my life อะครับ เพราะว่า ผม ก็อยู่ในบ้านที่ musical มากๆครับ มีแบบมีความสามารถในด้านดนตรีแบบมากๆอะครับ ผมก็เลยแบบ พอโตขึ้นใน บรรยากาศแบบนั้น ผมรู้สึกว่ามันคือเส้นทางที่ผมจะไปอยู่แล้วครับ <laughs> แบบช่วงช่วงตอนโตพยายามตอนแบบโตขึ้นอยู่อะผมก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากครับ เพราะผมชินนะครับ แต่พอแบบเรียนแล้วพอได้ realize ว่ามันมันมันคืออะไรจริงๆอะครับมันแบบมันทำให้ใจฟูในด้านว่าแบบ พอมีอารมณ์พอมีความรู้สึกอะไร แล้วมันสื่อสารด้วยคำไม่ได้ สื่อสารในคอร์ดในกีตาร์หรือในกลองหรือใน มันแบบครบทุกอย่างอะที่ที่ผมชอบอะ แค่คอร์ดเดียวมันจะมันทำให้รู้สึกอะไรได้ เปลี่ยนคอร์ดเป็น major เป็น minor หรืออะไรแบบนี้ครับ มันจะมีความเศร้าหรือแค่ไป major ไป major มันจะมีความ happy แบบมัน it's pretty it's pretty weird <laughs>
I used to hear a simple song. That was until you came along.
ครั้งแรกที่ผมเล่นกีตาร์ก็น่าจะตอนอายุ สิบเอ็ด ขวบอะครับผมกับคุณแม่ต้องไปไปอีเวนท์ที่เชียงใหม่อะครับ แล้วทางทางอีเวนต์เขาอยากให้ผมเล่นกีตาร์ร้องเพลง เปรี้ยวใจครับ <laughs> อันนั้นคือครั้งแรกที่ผมแบบ first time I ever จับกีตาร์ด้วยอะครับ ตอนเล่นครั้งแรกอะครับผมก็ไม่ค่อยชอบ <laughs> คุณพอคุณแม่บังคับให้เรียน คุณแม่เป็นคนที่ทำให้ผมแบบ she pushed me to to love it อะครับเพราะ พอคุณแม่แบบบังคับให้ผมไปเรียน แต่แบบทุกอาทิตย์แล้วพอสักพักผมก็รู้สึกว่าแบบ โอ้ นี่ก็ นี่ก็มีความแบบพิเศษเหมือนกันนะครับ เพราะช่วงตอนแรกผมก็เฉยๆมากๆครับเพราะผมชินอยู่แล้วครับ แต่พอแบบไปฝึกแล้ว เขียนเพลงอันแรกของตัวเองครับแบบแค่แบบจับคอร์ดสี่คอร์ดแล้วก็มันมันกลายเป็นเพลงได้ครับผมรู้สึกว่าแบบ oh my god this is this is special อะครับแบบผมไปได้ไกล if I can do this well อะครับไปได้ไกลได้ครับ ผมเคยได้ยิน quote อันหนึ่งมาครับว่าแบบ you never work in a day in your life if you if your work is what you love อะครับ แล้วผมก็ คิดถึงอันนั้นตลอดอะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ผมรักจริงๆอะครับ I made it my life อะครับเพราะถ้ามีเวลาว่างๆตอนไหนก็ช่างผมก็จะหยิบกีตาร์หรือแบบไปเล่นกลองหรือฝึก ตลอดเลย จนแบบไม่ I don't think about it เลยอะครับคือแบบช่วงแบบเวลาว่างก็หยิบ ไม่ไม่ใช่ว่าเวลาว่างก็คิดอยู่ตัวเองว่าแบบโอเคผมต้องซ้อมผมต้องอะไรผมแค่แบบทำเลยครับ
Don't wanna let you out of my head.
Uh, just like the day that I met you, the day I thought forever, and said that you love.
นอกจากเล่นดนตรีผมก็อยากเป็นโปรดิวเซอร์ครับ ผมก็อยากมีความแบบนักแสดงทั้งนักแสดงทั้งแบบศิลปินแล้วก็เป็นโปรดิวเซอร์ด้วยครับ ผมคิดว่ามันจะ ค่อนข้างเท่นิดนึงครับผมก็เลยแบบฝึกอยู่ที่บ้านทำเพลงอยู่คนเดียวตลอดอะครับ ผมรับบทเป็นเต๋อครับ แล้วเต๋อเป็นนักเรียนนะครับ แล้วเขา มีคุณแม่ที่เป็นครูด้วยครับ แต่ผมเป็นเด็กที่อยู่เด็กหลังห้องอะครับ เรียนไม่ค่อยเก่งซ่าๆนิดนึงอะครับ มีความกวนๆนิดนึงอะช่วงนั้นผมก็ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทยเท่าไหร่อะครับ ช่วงนั้นผมแบบพูดอังกฤษเป็นหลักๆเลยอะครับ ผมก็เลยต้องเริ่มฝึกใช้ภาษาไทยให้มากขึ้น เริ่มคิดคิดในภาษาไทยให้มากขึ้นแบบฝึกให้มัน แบบ natural ที่สุดอะ
มึงแม่งโชคดีชิบหายเลยว่ะที่บ้านอยู่ติดกันอะ
เขาไม่อยู่แล้ว ก็ได้ทุนไปเรียนจีนไง
ก็ต้องไปดูใจ Full Story นะครับ ทุกคนจะรู้สึก feel good ผ่อนคลายในช่วงเวลาที่ยากนิดนึงนะครับ แล้ว คิดถึงความรักของตัวเองด้วย ก็ พลาดไม่ได้